สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้พบกับคุณครูปุณดาเป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าการอ่านจับใจความสำคัญของป.4 เป็นเรื่องฝุ่นควันในเมือง วันนี้พนาเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อของใช้ในเมือง มีของขายเยอะแยะมากมาย มีรถราเต็มถนน ผู้คนหนาแน่น มีฝุ่นควันอันเกิดจากการแออัดของรถและคนทำให้พนารู้สึกแสบคอและเจ็บคอ พนามีอาการไอแห้งๆอยู่หลายวัน คุณยายจึงให้พนาดื่มน้ำอุ่นๆ และจิบน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งและเกลือ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้ลำคอ พนากลั้วคอด้วยน้ำเกลือบ่อยๆ พร้อมกินยาแก้ไอ ไม่เกิน 3 วัน อาการของพนาก็ดีขึ้น พนาบอกว่าชอบอากาศของทุ่งนามากกว่าในเมือง เพราะสดชื่นดี เมื่ออ่านจบแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ตอบคำถาม ข้อที่ 1 ในเมืองมีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 คุณแม่รักษาอาการไอก้องได้อย่างไร ข้อที่ 3 ธนาชอบอยู่ที่ใดเพราะอะไร ค่ะ อย่าลืมตอบคำถามกันนะคะ สวัสดีค่ะ